สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ เป็นการคัดลายมือนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ คัดลายมือก็คือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เราอ่าน เราเขียน นี่นะคะ ก็ตัวบรรจงเต็มบรรทัดแบบนี้เลย วิชาภาษาไทยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนพยายามใช้ตัวหนังสือที่ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ หัวกลม หัวกลมนะคะ ก็เขียนไป สวัสดีค่ะ